สวัสดีครับก็มีเพื่อนทักเข้ามาว่าขอฟังภาษาจีนกับภาษาไทยนะฮะเป็นแบบออฟไลน์นะฮะตอนนี้ผมก็เอาเครื่องแปลภาษานะฮะมาเที่ยวนะฮะที่จังหวัดกระบี่ของเรานะฮะนี่นะก็ อยู่อ่าว ไร่เลนะฮะที่กระบี่นะฮะก็มีต่างชาตินะเพียบเลยผมก็เอามาใช้งานที่นี่นะฮะก็เดี๋ยวผมจะลอง เลือกเป็นแบบออฟไลน์นะฮะออฟไลน์ให้เลยเป็นแบบไทยกับ จีนนะเพื่อนก็บอกเฮ้ย ออฟไลน์มีกี่ภาษา มี10ภาษานะก็มีจีนกลางไต้หวันแล้วก็อังกฤษฮะญี่ปุ่นเกาหลีเยอรมันสเปนรัสเซียฝรั่งเศสแล้วก็ไทยนะใช้งานได้แบบนี้เลยนะออนไลน์ได้ถึง109ภาษา200ครอบคลุม200ประเทศทั่วโลกนะฮะตอนนี้ผมไม่ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi นะฮะเรามาลองดูกันก่อนนี่ฮะ Wi-Fi นะฮะ ไม่ได้เชื่อมต่อนะผมปิดก่อนนะปิด Wi-Fi ก่อนนะปิด Wi-Fi แล้วนะฮะเราก็จะไปใช้งานออฟไลน์กันดูนะฮะ นี้เราอยู่บนเกาะนะฮะก็จะไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะฮะ ก็เลือกเป็นไทยกับจีนนะฮะผมก็เลือกเป็นจีน